สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้ามึงเลยเดี๋ยวยินแต่เสียงยินแต่เสียงลิง ขาลิงตัวนี้กันนะ
เดี๋ยวดิลูก
มังมังมัง
บ่เมื่อยตีเด้อนี่
ขึ้น
มึงพุละพุละ
ขึ้นเร็ว
โอ้
เออสิไปเฮ็ดเวียก
สิไปเฮ็ดเวียก
เออ
มื้ออื่นยังไป
เออมืออื่นมืออื่นลูก
เวียกหลายพ่อเอกเวียกหลาย
มืออื่น
หนาเรา
มืออื่นนัดก็พอแล้วมืออื่น
ขึ้นพ่อขึ้นพ่อพ่อพ่อนั่นเชื่อบ่ได้
เออเออโอ้เจ็บโอ้กันแล้วได้บอกแต่ละค
เบียกเฮ็ดเวียกยังเฮ็ดเวียกนอนน่ะบ่
เออ
บ้านน่ะน่ะบ่ให้พ่อไปดอก มันอันนั้นมันเมื่อย
เออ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 เอาคุบเอาเด้อลูกเด้อ
ำเออ
บ่มื้อนี้ล่ะบ่ต้องมืออึ้งมืออึ้งดอก
อืมอืม
บ่ยาก
เอออย่ามา
เออเออเออ
ฝ่ามือใส่ก็หูน่ะลูก
เออ
ลูกฝ่ามือใส่ก็หูน่ะพอก็เอายากแท้
เสียจากบาทเด้พ่อเว้าเนี่ย
คืนเสื้อผ้าก็ซักก็ได้พี่
เธอไปทายบ่
เรียบร้อยนอนกินอาบน้ำ
ห้องน้ำลอยได้บ่
อยากอายดอก
ไปสิซักให้หรอก
โอ้ยแล้วดูสิปันให้เองเลยเนี่ย
เออ
ข้ามข้ามที่ว่าว่าเสื้อบ่ได้ดอกนี่ก็คือที่เขาเจ้าของเนาะ
มันสิซักให้
ข้ามบ้านหนูสิปั้นให้ดอกมือว่านผู้ใดปั้น
เออ
มีแม่เฮ็ดเบิดมือเลย พี่น้องอย่าไปเสืออย่าไปเสือลิง
เร็วเร็วๆพ่อเร็วรู้จักเลย
เอาพระเอกไปใส่ล่ะ
จ้างเลยนะ
พระเอกเราปวดขี้
แม่
เออไปขี่อยู่งั้นก็ได้
บ่คนละคนละคน
พูดแม่พูด
ไปแล้ว
คนละคน
คนละคนเนาะ
บ่ได้ปวดไปซักผ้าที่พูดก็ได้เลยซักให้เบิดเลยเนี่ยเอาเงินมากับพ่อ
ค่าจ้างมันบ่
เออ
ไปซื้อแป๊บ
อ๋อ
เออชื่อแบบ
มาเร็วๆพ่อขึ้นเร็วๆพ่ออย่าบอกอย่างเร็ว
คือเดี๋ยว
องค์หญิงไปเล่นบ้านน้ำเด้เบิ่งคลิปนี้วะพ่อแม่เวอร์
ไปไปไป
ประกอบ
พ่อขึ้นอุ้ยไม่ต้องได้แล้วนั่งเร็ว
เล่นกวนอยู่เหมือน
มีหน้าที่เหนียวพ่อเอกตัวนี้
ไปไปเอกไปไปเอกไป
นายเอกก็คืออย่างคนมีแตะเวียกนี่ล่ะ
เออ
ไอ้ายสิบ่นอนบ่ไอ้
ไปไหนก็ไปด้วย
นั่งมาเบิดคืนล่ะ
องค์หญิงลูกหรือตวนหรือตวนพ่อเอกแน่
อืมมื้อนี้ก็บ่ได้
ให้พ่อเอกได้รับได้นอนแน่
เนาะ
ลาลากระใส่พ่อไปนอนอยู่พุ่นไง
พ่อได้รับได้นอนแน่บ่นี่
นอนอยู่ขอบหัวแมันบ่
บังคับพ่อไปนอน
ถ่ายคลิปเบิดมือไหม
ยางออมเฮียนอยู่นั่นแหละ
ถ่ายคลิปไปนอน
ถ่ายคลิปอยู่เบิ่น
ไปก็บ่ได้นอนไหม
ยางออมเฮียนอยู่
เข้าใจแล้ว
สองเท่านี่เป็นหายเขาเด้อนี่
ผู้ใด
ย้ายไล่กับอันไอเอกนี่
มื้อนี้โบกมือล่าแล้วมื้อนี้
อ่ะบ่อยู่บ่นอน18คลิปพุ่นหมู่บ้านนี่
พ่อก็ไป
โคตรเกินไปเนาะ
มวนเนาะเบิ่งคลิปหมู่บ้านโอ้ยจะเป็นมวน
มวนหลาย
ของเฮาโลดๆก็บ่ได้
อันนี้นอนหลับ
โอ้ย
สัญญาณก็บ่มี
ถ่ายน้ำ
ไปอาบน้ำใช่นี่
ฮะ
ไปอาบน้ำ
ไปบ่พ่อไป
พ่อไปได้มื้อนี้พ่อไป
ไปบ่
ไปมื้อนี้พ่อไป
มายืนยันเหรอ
กี่ตัวล่ะไม่ต้องกี่ตัวล่ะ
เอามื้อนี้พ่อไปอีหลี
บอกว่ากี่ตัวเพิ่น
แม่พ่อตู่สิไปบ่
มื้อนี้พ่อไป
ขึ้นรถ
เอาพอสิครับรถน้ำก้นแหมพอดีครับรถน้ำก้น
ขึ้นรถให้แม่จินครับ
ฮะ
บอแม่จินจิจอดทิ้งไว้อย่างนี้แล้วแม่จินจิไปรถ
สิตื่นจักโมงตอนนั้นล่ะ
ตู้แล้ว
ไปแม่แล้วเร็วสิพาไปไหว้พาไปขอของดี
ได้ยินบ่
เอาสิได้ไปนำ
ให้แม่ปีไปน้ำแน่
ไป
เดี๋ยวไปกินอ้อมแบ่ไหม
ไปติล่ะ
โอ้ย
โอ้ยคุณไม่จะค่อยทุกคนตัวล่ะบุเนี่ย
เอาพ่อไม่ตัวพ่อไปน้ำอีหลี
แม่จินให้แม่จีนขึ้นรถนั่นล่ะไป
เออเออ
เออเออกำลังสิร้อยแล้วพี่น้องกำลังสิร้อยออกป้องขาดแล้ว
ขึ้นเดี๋ยวนี้
ไอ้จะบ่ไปดี
ว่าคอยคอยคอยเป็นคนเสื้อบ่ได้แล้ว เจ้าเสื้อได้จะไปโลด
ขึ้นเร็วๆเบิ้งสิให้
บ่อีตะเวนหากเลือดพุ่นน่ะ
เอาแต่เว้นพอเอกไปใส่แล้วคือบนสตาร์ทรถ
เร็ว
เอาเดินทางเดินทาง
เอาเดินอาไปประตูทับกันก็พอแล้วบาดนี้
ๆเร็วๆขึ้น
เอาจะขึ้นบ่ไปสัตว์น้ำมันบ่น้ำบ่ไหลเด้
ต้นจะไปดิ
ไปอยู่
ไปขี่ข้างนอกไปขี่ข้างนอก
ขับรถก่อนกัน
ไปขี่ข้างนอก
ยังไปนอนบ่
จังไปนอน
สตาร์ทรถไปเลย
ยังไปนอนบ่
แม่นจังสิไปนอน
นั่ง เมากันอยู่นี่บ่ได้ไปได้
บอกเราต้องว่ามันไกล
อ๋ออยากไปเห็นบ้าน
พ่อบ่ได้ไปดอกพ่อฝากแต่ของไป
ลูกสาว
ขอบคุณค่ะ
โอ้มาแล้วขึ้นนี่ตัวนี้
ยังยังยัง
ยังนี่
อบอบอบขึ้นตัวนี้แม่
เดี๋ยวไม่ได้ญาติกบติ
เออแล้วยันกบ
เดี๋ยวมาไม่ได้
ยันกบยันเอื้องโอ้ FC มันเอากบมาฝาก
จับผมก่อน
เอาเบิ่ง
เปิดออกมันสิเต้น
เปิดออกเต้น
มันสิเต้น
เต้นมันค่าละหาขา
ถ้าบ่เปิดเพลงคือสิบ่เต้นแล้ว
กบหากิโลมาขึ้นนี่ตัวนี้
โอ้เป็นปิ่นเลยซ้ำเขียด
มันข้าวมันข้าว
ปลาคืออีตัวนี้
ข้าว
น้ำมันย่อยเลยน่ะ
เด้อลูกข้าวยางมัน
ไม่กินจองข้าว
แม่หน่อยย่านกบลูกคนมาไปกินกบ
ว่าจะไปกิน
จินสิไปอยู่
สิเบ็ดกบเนี่ย
ไปขึ้นรถขึ้นรถไป
อย่ากินกัน
กบเลี้ยงคือกบไตคือล่ะกบเลี้ยงนี่เนาะ
จะไปใส่
เองผมเอง
ไปขึ้นรถ
ผมเองแม่หน่อยว่าเลือกเอากบกับแม่จะเอาหยัง
เออ
มาคือให้โตเลือกยากเลยเนาะบาดนี้เนาะกบกับแม่
เอาถุงใหญ่ๆใส่นะลูกมันสิย่อย มันสิย่อย
ก็ต้องเอาไปดอกกันนะพ่อจะเอาเอง
เอาล่ะก็จะได้กินต้มกบ
ไปกินให้ยังต้มกบไปกินเขาทำไมเนาะ
อ้อมบ่
เดียวกันเออ
ว่าคือว่าชนิดเดียวกันกับอีหยัง
เดียวกันแล้วบ่กิน
โอ้ชนิดเดียวกัน
ว่าเหี่ยวเอาไว้นะรถมันจะเหี่ยวเลย
เหนียวเดียวกันเนาะส่วนมัน
ได้ครบเรานึกว่าลืม
อ่ะขอบคุณ
เอาสู้ขึ้นไปสู้ขึ้นไป
พอกัน
เออสู้ขึ้นไปเอง
แรงพอกันไปแรงเด้อพี่น้อง
เอาคืนท้อรถที่ได้ออก
ครับ สวัสดีครับผม
เอาที่สุดสำเร็จแล้ว
เออเอ
ไปไปขึ้นรถมานี่
เออเออ
แม่ปีคือรถพอดีแม่ปี
เอกมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือใดอ้อมแม่จะสิไปมือนั่นล่ะ
แม่แม่ป้าตามไป
ปาปาปาไปน้ำหนาไม่
มือดีบ่มือดีบ่สวนพอว่ะ
เดินทางปลอดภัยวันนี้เจอกัน
คลิปนี้
พี่สาย
ฝากไว้สมีสกอนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ฝากพี่น้องกดติดตาม
เอากระติขึ้นเอากระติขึ้นลูกตีขึ้นหมองเก่าหั่นตีขึ้นหมองไอ้พุ่ม
ไปละเอาคือไปเลย
เนี่ยขึ้น
งานไหน
ยังได้กด
จิตใจหนูไปอยู่คงที่แล้วตอนนี้
ได้บ่
มาคืนแล้ว
ได้บ่ลูก
บ่กล้าขึ้นแล้วย่านกบ
แม่กินไปน้ำกันไปเด้อหลานจะไปเอาของกิน
เฮ็ดอะไรกินมื้อนี่
ออมเนื้อ
ไปถือกัน
ไปน้ำกันเลยนะป้าคือคือรถที่เรา
บ้านน้องคูหมู่สี่ตำบลตาล
แล้วต้องคนไปเนี่ย
บอกง่ายง่าย
ย่าไปบ่ย่า
อุ้มย่า
ป้าจ๋าย่า
อุ้มย่าไปอุ้มย่าขึ้นรถไปเร็วๆไปอุ้มย่าขึ้นรถเร็ว
ป้าปกาป้าย่าป้าจ๋า
ให้ลาอุ้มบ่
จับเขียดเขียดกับกบ
ไปจับปลาเมื่อนี่
ปลาไหลก็มี เอียนก็มี
ๆเย็นไปเลย
อะไรกับเย็นมัน
สามสิบแปดโลจ้าจากนี้ไป
แต่ว่างานจากงานไปมือแรงเนี่ยบัวไก่
บ่ไก่ทอมามื้อนี้
จะกิโลพอ
ประมาณ10โล
มันสิบกว่าโล
โลเนี่ยมั้งเกินนั้นดอก
ไปนอนพุ่นก็ได้
มันบ่ติดเลยเราไปทางไหน
พอหยุดแล้วฉันพอหยุดไปพอหยุดกับบ่ไปเลย
สิไปนอนหมองไหนมีกระทงนะ
ก็ไปปูสาดนอนในห้องน้าแหละเนาะ
นอนในสา
คือว่าต้นไม้ออกหมดแล้ว
อยู่สาเย็นแห้ง
มองนอนกับมีแต่แต่เจ้าของนอนบัดนี้กันคนไปหลายๆพี่น้องไปหลายๆสิให้ไปนอนใส่ยี่ล่ะ
เอาเจ้ามาขับรถไปก่อนเดี๋ยวขอยงานไม่คุณ
เอา
ต้นคิดบาดแผล
ตบมืออย่างไรผู้หนึ่งขี่สีแตกมันสิ
ต้นคิดบาดแผลเอาไว้ล่ะ
เพราะฉะนั้นคือบ่แลนกันไปเลยทำไมต้องไปแวะหน้าวัด
เอาตุ๊กตาคุณแม่คนสินางใส่ลูก ตุ๊กตา เอาตุ๊กตากันมาข้างวันนี้
หน้าวัดพอดี ที่เราเรียกเราบอกกันสั่น เลี้ยวเหรอนี่
ไปไปไป
ไปแล้วเจอกัน
จ้า
บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบายจ้า คลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอา
ยางไปหนาวัดสองรอบมันไกลอยู่
บ่ได้บ่ได้ปิดไหม
บ่ได้ปะ
มันบ่ตึก มันบ่ดูด
เอาตุ๊กตุนขึ้นแม่
เป็นยังก็บ่ขี่เด้อโอเคโอเค
คลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนกันแล้วกัน
ใจแล้วเดี๋ยวพออีกไปนำ
เออเออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กับช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน OFFICIAL เด้อพี่น้องเด้
พ่อเอบ่เอาเสื้อผ้าไปบ่จ้ะ
เดี๋ยวลืมเอาพ่อจะไปเข้าห้องน้ำก่อน.
อ